กุ้งแบบสดๆ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วแชลมอนกุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อแชลมอน แต่กุ้งอะเคยกินมาแล้วจ้ะ เพราะว่าแชลมอนเนื้อจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็แคบหมู ผักสะระแหน่ ข้าวเหนียว มาจ้ะ มากินนำกันเด้อบัดนี้ มาจ้ะ พ่อกับแม่มากินนำกันเด้อ มาปั่นข้าวเหนียว กินข้าวก่อนนะ ฮ้อนท้อง ก็กินผู้เดียวเด้อ แซลมอน เห็นเขาบอกเนื้อหวานหวาน เบิ่งสาวในกินก่อน หวานสมชื่อบ่ เหลือลูกสาวกินสองสามตอนพี่น้อง แซ่บ กุ้งสดก็มี สมชื่อ กุ้งแบบสดๆ เอาสองตอนนะ ครั้งแรกกินก็แซ่บอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าแพง อุ้ย ดีดเข้าตาซะเนาะบัดนี้ ติวเข้าผมแล้ว คนย่างมาบ่ กุ้งสด
แซ่บบ่
ใส่บ่หลาย ใส่ประมาณห้าหกเจ็ดโต แซ่บอยู่เด้อ ยังชิ้นน้อย ความจำก็เต็มแล้วเนี่ย หมดพี่น้อง หมดแล้วจ้า เหลือแต่น้ำปลาร้าเครื่องเทศนะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ สาวในก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวในแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เอา กราบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ